รู้อยู่แล้วคนทั้งบ้านก็เมือง ก็รู้อยู่ว่าป้ายิมน่ะโดนไอ้ผู้ชายคนเนี้ยนะครับ ที่นะครับที่ป้ายิมไม่เต็มใจนี่นะนะครับไอ้ผู้ชายคนเนี้ยนะครับมันดึงโทรศัพท์ป้ายิมไปอ่ะนะครับ นะมันดึงโทรศัพท์ป้ายิมไปนะครับป้ายิมก็โอ้โหนะครับเห็นไหมล่ะนะครับป้ายิมก็ไม่ชอบเห็นไหมล่ะ นะไปชอบเอามาโทรศัพท์กูมานะก็แล้วมันเอาโทรศัพท์ป้ายิมไปลบวิดีโอโป๊อะนะครับเป็นวิดีโอที่ป้ายิมชอบที่สุดนะครับป้ายิมจะรู้สึกเสียใจไหมล่ะนะครับถ้าป้ายิมจะได้วิดีโอโป๊ชุดนี้ป้ายิมมันก็ต้องนะครับซื้อตั๋วเครื่องบินบินไปที่สหรัฐอเมริกาแล้วก็ไปนะครับไปดาวน์โหลดนู่นมาใหม่นะครับเห็นไหมล่ะนั่นแหละ นะครับมันต้องเสียเยอะนะครับรู้ทั้งรู้อยู่แล้วนะครับว่าผิดนะครับมันก็เหมือนอย่างคดีน้องชมพู่ก็เหมือนกัน นะครับเห็นไหมล่ะจำเลยความผิดของจำเลยนะครับ มันสำเร็จอยู่แล้วนะครับเห็นไหมล่ะ ส่วนความผิดของจำเลยมันสำเร็จอยู่แล้วนะครับมันไม่สามารถเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้นะครับแต่รอศาลนะก็ต้องรออยู่แล้วนะครับ มันต้องรออยู่แล้วนะครับสืบไปนะครับเพื่อเป็นพิธีแค่นั้นแหละ นะครับสืบพยานจำเลยสืบพยานโจทก์พวกนี้นะเพื่อเป็นพิธีแค่นั้นนะครับเนี่ยนะครับความผิดมันอยู่นั่นอยู่แล้วนะครับเห็นไหมจำเลยจะเอาข้อที่ไหนมาแก้ตัวล่ะ นะครับถ้ามันแก้ตัวได้มันแก้ไปตั้งนานแล้วถ้ามันแก้ไปตั้งนานเนี่ยมันไม่มีหมายจับมาลงที่มันหรอก นะครับ โอนอะไร ไม่นะครับนะว่า นะครับจริงๆนะครับนะ นะครับเอาเหลืออีก30ป้ายิมกดไลค์หรือยังนะครับมันยังไม่ถึง600นะครับช่วยกดไลค์ด้วยนะครับนะแล้วกดไลค์ด้วยนะครับป้ายิมนะครับกดไลค์หน่อยป้ายิมนะครับโอ้โห อิ้วนะครับ นะครับป้ายิมหอนะครับ <laughs> นะครับเนี่ยเดี๋ยวแต่แกจะได้เอาผักนะครับไปล้าง แล้วใส่ถุงแพ็คไว้จะได้ไปใส่ในตู้เย็นไว้ นะครับเนี่ย เจริญวิทย์วิวัฒนาป้ายิมงงนะครับว่าขึ้นศาลนะครับใบแดกนะครับก็หลายครั้งแล้วนะครับขึ้นไปอ่ะนะครับตั้งแต่คดีของอัจฉริยะแล้วจำเลยตอบไม่ตรงคำถาม นะครับจำเลยเป็นคนอย่างนี้แหละตอบไม่ตรงคำถาม นะครับสืบพยานโจทก์ไม่เป็นไรแต่ถ้าสืบนะครับสืบพยานจำเลยนี่นะครับถ้าตอบไม่ตรงคำถามนี่หนาวเลยนะครับเห็นไหมล่ะหนาวเลยนะครับเขาบังคับไหมไม่บังคับนะครับเห็นไหม นี่แหละนะครับเพราะว่าจำเลยนะครับเห็นไหมนะมันพูดนะครับความจริงไม่ตรงกันสักครั้งนะครับจำเลยคิดว่าเขาคงจะนะครับโยงใยไปหาความจริงมันไม่ใช่ นะครับนะเพราะความจริงนะมันต้องอยู่ในตัว นะครับพูดทุกครั้งต้องเหมือนกัน นะครับไม่ใช่เหมือนไอ้จำเลยไอ้จำเลยมันบอกว่าความจริงไม่จำเป็นต้องเหมือนกันป้ายิ้มนะครับพร้อมโอนนะคุณสามีป้าไม่รู้นะครับนะป้าแนงวาไรตี้สวัสดีครับลุงมงคลนะครับบอสรถนะครับใบแดกนะครับเพราะโกหกเลอะมันเลยลืมนะครับมันเพราะว่ามันโกหกนะเห็นไหมล่ะนะครับเรื่องจริงๆเนี่ยมันกระทำมันไม่พูดนะครับสิ่งที่มันไปหลอกเขาน่ะมันเป็นคำโกหกนะครับเรื่องจริงมันไม่พูด นะครับนะครับเรื่องจริงมันก็คือลักพาตัวเด็กไง นะครับมันไม่พูดนะครับมันพูดคำโกหกมันลืมนะครับมันลืม นะครับมันลืมนะครับอันนั้นแค่ 20% นะครับ 20% นะที่ศาลเห็นนะครับมันแค่ 20% นะครับเห็นไหมแล้วเหลืออีก 80% ล่ะนะครับเนอะเหรียญล้วนๆนะป้านะครับแบงค์ไม่ต้องนะครับเจริญวิทย์นะครับอย่ามาบอกป้าแนงสวัสดีจ้านะครับเนาะนะครับนี่นะสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับใครที่ยังไม่ได้กดเป็นสมาชิกช่องลุงมงคลนะครับนะก็กดเป็นสมาชิกได้นะครับเดือนละ50 บาทนะครับเนาะ silver เดือนละ50 บาทระวังจำเลยมันถอนฟันปลอมนะครับล็อกหัวนมนะป้านะครับว่าวิเศษบัวศรี นะครับ นะครับหนึ่งตะวันสวัสดีครับคุณลุงนะครับสวัสดีครับคุณอย่ามาบอกว่าแนงวาไรตี้นะครับนะเดี๋ยวสำหรับ วันนี้นะครับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราก็แยกย้ายกันไปพักผ่อนนะครับแยกย้ายกันไปพักผ่อนขอบคุณนะครับ FC ทุกคนแล้วก็สมาชิกนะครับทุกคนนะครับ นะครับหลายๆนะครับหลายๆคนนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้กัน นะครับช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์และกดติดตามนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเนาะขอบคุณครับลุงหนึ่งตะวันนะครับเนาะสวัสดีครับคุณหนึ่งตะวันไม่มานานนะครับเนาะป้าแนงวาไรตี้นะครับป้ายิ้มรักนะนะครับนาว่า นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ